บริษัท Pattaya UPVC Windows and Door จำกัดสวัสดีครับ ประตูที่เห็นนะครับเป็นประตู UPVC สีขาวนะครับ กั้นนะครับระหว่างนะครับทางขึ้นนะครับชั้น 1 และชั้น2นะบริเวณจุดนี้นะครับเป็นชั้น2นะครับผมแล้วก็จะกั้นในส่วนของ ประตูนะครับ จะขึ้น ไปที่ชั้น3นะครับ นี่คือประตู UPVC นะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นบันไดนะครับผม ด้านบนนะครับจะเป็นชั้น3นะครับ จุดนั้นจะเป็นชั้น3นะครับ จุดนี้จะเป็นชั้น2นะครับ กั้นนะครับระหว่างชั้น 2 และชั้น3นะครับ และบริเวณประตูจุดนี้นะครับ กั้นระหว่าง ชั้น 1 และชั้น 2 นะครับผม